大家好 สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ今天我们的课文是我的生活วันนี้บทเรียนของเรานะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวันของฉันตอนที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะจุนไปหาวแล้วมา好 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนประโยคกิจวัตรประจำวันนะคะ เราก็มาเรียนคำศัพท์ในบทเรียนกันก่อนดีกว่า เอ๊ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับคำศัพท์คำแรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าเสี่ยวหมิงเสี่ยวหมิงเสี่ยวหมิงแปลว่าชื่อเล่นค่ะเด็กๆ อ่ะทีนี้เหล่าซือจะให้เด็กลองพูดตามเหล่าซือนะคะเสี่ยวหมิงชื่อเล่น再说一遍พูดอีกครั้งนะคะเสี่ยวหมิงชื่อเล่นเจินป้าง下一个คำต่อไปเลยนะคะ ก็คือคำว่า幼儿园幼儿园幼儿园แปลว่าชั้นอนุบาล หรือว่าชั้นปฐมวัยนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามเหล่าซือนะคะ幼儿园ชั้นอนุบาล再说一遍幼儿园ชั้นอนุบาลเจินป้าง下一个คำต่อไปเลยนะคะ ก็คือคำว่า早上早上早上แปลว่าตอนเช้าค่ะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองพูดตามเหล่าซือนะคะ早上ตอนเช้า早上ตอนเช้า เก่งมากค่ะ下一个คำต่อไปเลยนะคะ ก็คือคำว่า学校学校学校แปลว่าโรงเรียนค่ะเด็กๆ เรามาลองพูดพร้อมกันนะคะ学校โรงเรียน再说一遍学校โรงเรียน真棒下一个คำต่อไปเลยค่ะ ก็คือคำว่า打招呼打招呼打招呼แปลว่า ทักทายหรือการทักทายนั่นเองค่ะอ่ะเด็กๆลองพูดตามเหล่าซือนะคะ打招呼ทักทาย打招呼ทักทาย เก่งมากค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือคำว่าผายตุ้ย ผายตุ้ย ผายตุ้ยแปลว่าเข้าแถวค่ะเด็กๆ เด็กๆลองพูดตามเหล่าซื้อนะคะ ผายตุ้ย เข้าแถว ใจสวยเปลี่ยน ผายตุ้ย เข้าแถว เจินปังเจินปัง ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เรียนจบไปแล้วเกี่ยวกับ生词คำศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ และต่อไปนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับจี้จื่อจี้จื่อก็คือประโยคนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนประโยคที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ เราจะพูดว่าเหล่าซื่อ好大家好老师好大家好แปลว่า สวัสดีคุณครู สวัสดีทุกคนนั่นเองค่ะ รอบนี้นะคะ เราซื่อจะให้เด็กๆลองพูดตามเหล่าซือก่อนนะคะ เหล่าซื่อ好大家好แปลว่า สวัสดีคุณครู สวัสดีทุกคนค่ะอ่ะ แล้วรอบนี้นะคะ เราซื้อจะให้เด็กๆลองพูดพร้อมกันกับเราซื้อเลยค่ะ ฟังสัญญาณนะคะ一二三老师好大家好真棒下一个ประโยคต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ประโยคนี้พูดว่า我叫มินรดา รักการเรียน อีกรอบหนึ่งนะคะ我叫มินรดา รักการเรียน ประโยคนี้ค่ะ แปลว่า ฉันชื่อมินรดา รักการเรียนค่ะ สำหรับประโยคนี้นะคะ เด็กๆจะเป็นการบอกว่าตัวเราเนี่ยหรือว่าตัวฉันเนี่ยชื่ออะไรนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นอักษรที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไหมคะ ตรงนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ รอบนี้เราซื้อจะให้เด็กๆพูดชื่อของตัวเองนะคะ ฟังสัญญาณนะคะ一二三我叫โอ้โห เก่งจังเลยค่ะเจินป้าง下一个ประโยคต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ประโยคนี้จะพูดว่า我的小名叫米拉我的小名叫米拉แปลว่า ฉันมีชื่อเล่นว่ามีล่า เด็กๆเห็นอักษรที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไหมคะ ตรงนั้นเราซื้อจะให้เด็กๆเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นของตัวเองนะคะ รอบนี้เรามาพูดพร้อมกันค่ะ一二三我的小名叫真棒เก่งมากๆเลยค่ะ下一个ประโยคต่อไปเลยนะคะ พูดว่า我读幼儿园二年级一班อีกรอบหนึ่งนะคะ我读幼儿园二年级一班ประโยคนี้แปลว่าฉันเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองห้องหนึ่งนั่นเองค่ะ ประโยคนี้นะคะ เราซื้อจะขีดเส้นใต้อักษรที่เป็นสีแดงเห็นไหมคะเด็กๆ ตรงนั้นนะคะ ถ้าหากเด็กๆอยู่ห้องสอง ห้องสาม ห้องสี่ ห้องห้า หรือว่าห้องไหนก็ตามนะคะ เด็กๆจะต้องเปลี่ยนตัวเลขห้องนะคะ ให้เป็นห้องของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเด็กๆอยู่ห้องสามใช่ไหมคะ ก็จะพูดว่า我读幼儿园二年级三班แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราซื้อจะให้เด็กๆลองพูดเป็นห้องของตัวเองนะคะ ฟังสัญญาณนะคะ一二三我读幼儿园二年级班真棒เก่งมากๆเลยค่ะ下一个ประโยคต่อไปเลยนะคะ ประโยคนี้จะยาวนิดนึงนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ我每天早上七点半到学校อีกรอบหนึ่งนะคะ我每天早上七点半到学校ประโยคนี้แปลว่า ทุกๆวันฉันมาถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุกๆวันเนี่ยฉันมาถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดโมงครึ่งนั่นเองค่ะ รอบนี้นะคะ เด็กๆลองพูดตามเหล่าซือก่อนนะคะ跟老师读我每天早上七点半到学校เก่งมากค่ะอ่ะ แล้วรอบนี้นะคะ เด็กๆลองพูดพร้อมกันกับเหล่าซือเลยนะคะ一二三我每天早上七点半到学校โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ下一个ประโยคต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องทักทายคุณครูค่ะ ซึ่งประโยคนี้จะพูดว่า我跟老师打招呼อีกรอบหนึ่งนะคะ我跟老师打招呼อ่าประโยคนี้ก็คือ ฉันก็ทักทายคุณครูนั่นเองค่ะ เด็กๆลองพูดตามเหล่าซือนะคะ我跟老师打招呼เจินป้างอ่ะและรอบนี้เราซื้อจะให้เด็กๆลองพูดพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะ一二三我跟老师打招呼เก่งมากๆค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆทักทายเหล่าซือว่ายังไงนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอเหล่าซือต้องทักทายเหล่าซือว่าเหล่าซือฮาวสวัสดีคุณครูนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราทักทายคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพูดประโยคต่อไปเลยค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะจะมีความหมายว่า หลังจากนั้นค่ะ ฉันก็ไปเข้าแถวเคารพธงชาติ ภาษาจีนพูดว่า然后去排队升旗อีกรอบหนึ่งนะคะ然后去排队升旗อ่าหลังจากนั้นฉันก็ไปเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ เด็กๆ跟老师读然后去排队升旗真棒เก่งมากๆค่ะอ่ะ ขออีกสักหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆพูดพร้อมเหล่าซือเลยนะคะ一二三然后去排队升旗โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมปรบมือให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ เจินปังเจินปัง
ค่ะ และก็เรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่อง我的生活กิจวัตรประจำวันของฉันนั่นเองค่ะ และการบ้านวันนี้นะคะ เราซื่อเมย์อยากจะฝากให้เด็กๆกลับไปท่องทบทวนกิจวัตรประจำวันของตัวเราด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้再见。